มีการขับเคลื่อนโครงการ ก้อแซนด์บ็อกซ์นะคะคุณผู้ชมในการที่จะส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนทั้ง หก ด้าน ในชุมชนบ้านน้ำก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนทางด้านของนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนชาวอำเภอลี้ค่ะมีการประชุมติดตามการขับเคลื่อนโครงการก้อแซนด์บ็อกซ์ในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต หก ด้านให้แก่พี่น้องประชาชนในชุมชนบ้านน้ำก้ออำเภอลี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการส่งเสริมการเกษตรและการประชาสัมพันธ์ในการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนในชุมชนบ้านน้ำก้อค่ะ
ทั้งนี้นะครับปัญหาอุปสรรคของโครงการครับได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหาแก่ประชาชนทั้งในให้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกันเพื่อศึกษาความต้องการสำหรับปัญหาเพิ่มเติมและการแก้ไขปัญหาเพื่อลดการเผาป่าอันเป็นสาเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรตลอดจนการแก้ไขปัญหาถือครองที่ดินพร้อมทั้งเชื่อมโยงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาความเดือดร้อนพร้อมการพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างอาชีพสร้างรายได้และความเป็นอยู่สู่ความยั่งยืนครับ
นี่ถือเป็นความร่วมมือหลายภาคส่วนรวมถึงพี่น้องประชาชน
ครับ
ในการที่จะขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตกันด้วยนะคะ
ครับถามคุณส